สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2คลิป2รอบเท่านั้นนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะหุ้นนิเคอิเช้าก็ 9:30 นนะครับเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะเมื่อวานนี้หลุดทั้ง2รอบเลย หลุดก็ หลุด ไปไม่ไกลหรอกประมาณนี้หลุดพอให้เจ็บใจอะไรเงี้ยประมาณนี้ นี่นะครับวันนี้เอาใหม่นะครับสู้สู้สู้นะครับวันนี้นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเอามาชมกันเลยนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างวันที่ 6 มีนาคม 2567 หุ้นนิเคอิเช้านะครับ 9:30 นนะ 9:30 นนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับ เด่นเน้นบนนะครับ 2 3 4 5 นะครับ ขอเลือกที่ 3 4 5 นะครับ3 4 5 3 4 5 คู่กับ เอา7 8 9 0 1แล้วกันนะครับ7 8 9 0 1นะ ตามนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเอาก็ข้ามไปเป็น4 กับ 5นะ4 กับ 5 4 8 8 4 4 7ใครชอบก็จัดไปนะครับ4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4นะครับ ครับ5ครับ5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5นะครับ 5 1 1 5นะครับ ส่วน3 3 กับ 2นะครับ3 กับ 2เป็นตัวรองนะถ้า2 กับ 3มาก็จะเป็นที่901นะครับ901นะครับคู่เขานะ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะครับชุดวินก็จะเป็น7 8 9 0 3 4นะครับประมาณนี้นะครับเอามาดูที่คู่ของเขาที่คิดว่าน่าจะมานะครับ901คู่กับ2 3 4นี่นะครับประมาณนี้นะครับ2 3 4 901นะครับเอาขยับออกมาอีกมันจะได้อยู่ไกลๆกัน ครับ901อยู่ตรงนี้นะครับ901ตรงนี้49 40 41 59 50 51ถ้า2 กับ 3มาก็ 2 กับ 3 มาก็ 9 คู่กับ 901 นะครับ ส่วนทางนี้เป็นตัวรองนะนี่นะเดี่ยวๆนี่นะครับประมาณนี้นะครับ เอามาชมใกล้ๆหน่อยครับนี่ มองเห็นไหมบางท่านจะซูมให้ดูนะครับ ใกล้ๆนะ เด่นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เด่นเน้นบน2 3 4ขอเลือกที่3 2 3 4 4 3 4 5นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวรองก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัววินอยู่ตรงนี้นะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ ใจชอบ5นะ5ลอง4แล้วกันนะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะครับคู่เจาะนะ รูดอยู่ตรงนี้ วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ วินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คืออีกเช้านะครับ 9:30 ก็มีตามนี้นะครับ จดเอาเลยคราวนี้เรียบร้อยหมดแล้ว ครับ พบกันใหม่รอบบ่ายนะครับ พบกันใหม่รอบบ่ายนะ รอบเช้าก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับก็ตามนี้ครับ ครับ ตามนี้ตามนี้นี่คือหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ครับตามนี้เลยครับ